คุณโปครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์คุณโปมาครับผมหาคุณโปไม่เจอเขาวางไปก่อน
อ้าวไอสัตว์มึงมาอยู่บ้านมึงอะมาอยู่นี่ตลอดเลยนะ
อ๋อก็ก็มันเหงานี่ครับอยู่บ้านคนเดียวเป็นคนกลัวผีซะด้วย
โอ้โหหน้าอย่างมึงไม่น่ากลัวผีนะดูมีการศึกษาว่าแต่ใครโทรมาวะ
เห็นว่าชื่อคุณเสือกับคุณสิงโตครับ
เฮ้ยจริงเหรอวะอืมเอาแล้วรุ่นพี่กูออกมาจากคุกแล้วโว้ยไอ้พวกเด็กห้วยขาแข้งเดี๋ยวแม่งเจอพวกกูแน่ <laughs> กูจะเก็บแม่งเรียงตัวเลยไอ้ช้างอีกตัวไอ้สัตว์ตอนนั้นนี่เล่นพวกกูไว้เยอะเก๋าเชียวอยู่กันเป็นโขลงแม่งทำเก๋าเดี๋ยวกูจะพาพี่กูไปล่อแม่งให้นอนหยอดน้ำอ้อยเลยไอ้สัตว์งานนี่มีเข็นกันป่าราบแน่มึง
รุ่นพี่คุณโปเพิ่งออกจากคุกมาเหรอครับเขาไปทำอะไรมาเหรอครับถึงติดคุก
ก็ทำผิดกฎหมายไงล่ะไอ้เหี้ย
แม่ไม่น่าถามเลย
พี่เจโปพี่เจโปเมื่อคืนเด็กๆฟังเรื่องผีมาน่ากลัวมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังฟังเปล่า
ไม่ฟัง
ฟังหน่อย
กูขี้เกียจฟัง
นิดนึง
อ่าไหนมึงเล่ามาดิ
เอองั้นงั้นผมไปก่อนนะครับ
เอ้ยจะไปไหนเล่าอยู่ฟังด้วยกันก่อนเด้
เฮ้ยไม่เอาครับผมผมกลัว
พี่จอยกลัวผีเหรอ
เออแม่งกลัวผีเล่าเลยให้แม่งอยู่ด้วยมึงนั่งเลยนะไอ้จ๋อยเดี๋ยวถ้าลุกกูต่อยเลยนะ
โอ้ย
มีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวตอนดึกๆบนบนบน ระหว่างขับรถมีเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กระจกข้างรถแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร พอหันไปมองเท่านั้นแหละ
มึงจะกระแทกเสียงทำเฮียอะไรเนี่ยโว้
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ก็ตกใจดีเลยเหลือเกิน
ด้วยความกลัวเขาก็เลยเหยียบคันเร่งมิด หวังจะไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุดจากนั้นพักหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มตามมาอีกและเมื่อหันไปมองกระจกข้างเขาก็ไม่เห็นอะไร
อะไรเหรอครับอะไรทำทำไมเขาไม่เห็นอะไรเลยล่ะครับ
มึงจะกลัวเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นก็คือไม่มีอะไรไง
เขาจึงขับรถต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทันใดนั้นเอง
เฮ้ย เอาแล้วผมไม่อยู่แล้ว
มึงนั่งเลยจ๋อยเดี๋ยวกูต่อยล่วงเลยกลัวเหี้ยอะไรแค่เด็กกระแทกเสียง
เขาได้ยินเสียงกอบแกบกอบแกบ กอบแกบเขาจึงหันไปมองกระจกข้างแล้วเขาก็พบว่า
อะไรครับน้องเด็กเขาพบอะไรครับ
เขาก็พบว่ามีคุณยายคลานตามรถมาไล่กัดยางล้อรถอย่างไม่ลดละเขาจึงเหยียบไปเกือบสองร้อยเพื่อหนีคุณยายสักพักหนึ่งคุณยายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเขาเองก็ไม่พบคุณยายอีกเลยเป็นอันจบเรื่องนี้บรือบรือ
โอ้ยไม่เอาแล้วน่ากลัวมากเลยครับผมไม่อยากฟังแล้ว
นี่น่ากลัวแล้วเหรอวะ
ไม่น่ากลัวเหรอพี่เจโป
น่ากลัวเหี้ยอะไรเป็นกูนะกูลงจากรถเอาไม้ไปไล่หวดยายแล้วเหี้ยมาไล่กัดยางทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
โอ้ยนี่ก็เถื่อนเหลือเกินผีก็ยังจะตี
ปอเดี๋ยวกูจะไม่อยู่เดือนนึงนะ
มึงจะไปไหนวะ
กูจะไปอัปเกรด
อัปเกรดอะไรวะ
เออนะ
เฮ้ยไม่เออหน้าดิคืออะไรวะอธิบายดิ
กูจะไปศัลยกรรม
เช็ดแค่ทำอะไรบ้างวะ
ก็ปลูกไรผมเสริมหน้าผากตัดปากเสริมคางแก้หูกลางสักคิ้วทำตาสองชั้นปั้นตาโตโบท็อกเสริม curly eye สลายไขมันด้วย carboxy จะให้ดีต้องตัดปีกจมูกแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมแล้วไปผ่าตัดไขมันหน้าท้องแล้วก็ต้องเลเซอร์รักแร้แต่ก็ยังมีเสริมนมอีกเสร็จแล้วก็พักสักสอง week แล้วไปสักหัวนมชมพูว่าจะดูเรื่องศัลยกรรมขาเรียวแล้วเดี๋ยวต่อกระดูกเพิ่มความสูงตรงขาถ้าพอมีเวลาก็จะตัดกระดูกซี่โครงออก
หมดยัง
แล้วก็เสริมสะโพกประมาณนี้
ว่านะมึงไปหาหมอผีนะแล้วบอกเขาว่าให้ย้ายวิญญาณไปเข้าร่างใหม่ดีกว่านะกูว่าง่ายกว่าเยอะเชื่อกู
ย้ายวิญญาณพ่อมึงดิ
คือมันไม่มีใครใช้ไง
ไม่มีก็ไม่เป็นไรมันตรงคอนเซปต์ไง
ตรงคอนเซปต์ยังไง
ก็มันเป็นทางม้าน้ำมันก็ต้องอยู่ในน้ำเนี่ย
พวกคุยมึงแม่งพูดไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่รู้เรื่องยังไง
มันไม่มีคนไปข้าม
ก็ให้คนที่เล่นน้ำข้ามไง
คือมันไม่มีรถวิ่งไงมึงจะให้ข้ามไปไหนอ่ะ
ไม่มีรถก็เรือไง
เรือมันก็ไม่มาวิ่งลงน้ำตื้นหรอก
มึงก็ไปทำไว้ลึกๆดิตรงที่เรือวิ่งอ่ะ
น้ำมันลึกมันไม่มีคนไปว่ายหรอก
ไม่แน่หรอก
เฮียมึงแม่งเพ้อเจ้อว่ะ
มึงแม่งปิดกั้นจินตนาการว่ะ
อ่ะแล้วมึงจะคุยอะไรอ่ะ
ก็ไม่คุยอะไรก็กูคุยดี
ๆเออกูขอโทษว่ะกูใส่อารมณ์ไปหน่อย
ๆไม่เป็นไรเฮียเพื่อนกัน
เออ
อ่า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  แต่กูว่ามีคนไหว้นะ
เอ่อว่างกันไหมครับ
ฮะทำอะไรวะ
พอดีผมอยากให้ช่วยเรื่องนางแบบให้หน่อยครับผมกำลังหาพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัวใหม่อยู่
ได้มาดิ
ได้
เอาด้วยเราช่วยเราช่วย
นี่ครับคนแรกชื่อน้องหมวย
อืมก็ดีนะแต่แม่งเด็กไปปะวะ
รูปสวยอะจอยนี่กล้องมือถือเหรอวะไม่ใช่กล้องมือถือถ่ายเหรอ
อู้หูสักดอกนะจะตั้งใจเลียเลยแหมพ่อจะปาดให้วาวเชียว
ส่วนนี้คนที่สองครับชื่อน้องโบวี่
คนนี้โอเคนะกูว่า
นี่มันสวนลุมปะเนี่ยถ่ายที่สวนลุมแน่เลยเนี่ยเคยไปมุมนี้เลยมุมนี้
โอ้โห คนนี้ก็แจ่มจะลากเข้าห้องปิดประตูล่ามโซ่แม่หนีไปไหนเลยแบบว่าทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนนอนหลับแล้วก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมาทั้งวันทั้งคืนกันอีกรอบเลย
นี่คนสุดท้ายครับชื่อน้องปอเช่
เฮ้ยเออเออแจมกูว่าคนนี้แหละดี
กระเทยปะเนี่ยหน้าเหมือนกระเทยเลย
เออคนนี้เตรียมผูกเชือกไว้ได้เลยพ่อจะเลียให้ลอยสูงกว่ายานอวกาศซะอีกดึงลงมาแล้วก็เลียอีกดึงลงมาแล้วก็เลียอีก
ผมว่าผมกลับก่อนดีกว่าครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งไปเอารูปมาดูอีกมีใครอีกเปล่าวะเริ่มแล้วก็ต่อให้จบดีว่าเฮ้ยแน่นไปหมดแล้วเนี่ยจอยไอ้จอย
หมีกูปรึกษาอะไรอย่างดิ
จริงเหรอ
จริงดิว่างปะล่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหล
ทำไมวะ
คนอย่างกูมีคนมาขอปรึกษานี่ไงเหี้ยอะไรว่ามาเลย
มึงว่าทางม้าน้ำควรมีไหม
ทางม้าน้ำคืออะไร
ก็คือทางม้าลายที่อยู่ในน้ำไงกูก็เลยตั้งชื่อว่าทางม้าน้ำ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะคิดได้ไงวะ
อ่ะใช่ไหมดีใช่ป่ะมึงว่าทำได้ป่ะ
ทำได้เด้แต่มึงรู้เปล่าว่าม้าน้ำตัวผู้แม่งเป็นตัวที่ตั้งท้องนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงกูเคยได้ยินมาแล้วแม่งแดกปลาโลมาด้วย
ม้าน้ำแดกปลาโลมามึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงคือมันกินปลาโลมาเป็นอาหารเว้ยแล้วมันก็ตั้งท้องคือมันเป็นสัตว์น้ำที่ประหลาดมากเลยเว้ย
เฮ้ยมันจะกินได้ไงปลาโลมาตัวตั้งเบิ่ม
มันกินได้เว้ยมันล่าปลาโลมามาเป็นอาหารเวลามันล่านะเว้ยมันจะพ่นหมึกสีดำๆใส่ตาปลาโลมาด้วยเว้ยแต่พอมันพ่นหมึกปุ๊บน้ำทะเลมันก็มืดใช่ป่ะมันจะไม่รู้เว้ยว่าปลาโลมาอยู่ตรงไหนแต่มันเป็นอย่างนี้เว้ยพอปลาโลมาโดนหมึกมันก็จะแสบตาแล้วมันก็จะร้องวีดวีดนะพอมันร้องปุ๊บม้าน้ำมันก็จะรู้ว่าปลาโลมามันอยู่ตรงนี้พอมันรู้อยู่ตรงนี้มันก็เข้ามาจับปลาโลมาแดกเลย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เออน่ากลัวเลยว่าคราวหลังมึงไปเล่นน้ำมึงระวังนะเว้ยน้าน้ำพ่นหมึกใส่ตามึงโดนแดกแน่
เออเออกูจะระวังเหี้ยนี่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
ก็บอกอยู่นี่ไงไหนทำเสียงดิวีดวีด
วีดวีดเนี่ย
เออนั่นแหละระวังม้าน้ำนะมึง
เฮ้ยมึงรู้เปล่าม้าน้ำอ่ะแม่งแดกปลาโลมาด้วยนะเว้ยมึง
เหรอ
เออดิโคตรน่ากลัวไอ้หมีแม่งบอกมาเนี่ยแม่งบอกว่าแม่งพ่นหมึกได้ด้วยนะเว้ยสัตว์โคตรโหดอ่ะ
แล้วไง
ไอ้เหี้ยก็มึงลองนึกดูดิเกิดเราว่ายว่ายน้ำอยู่เงี้ยเราว่ายไปเจอแม่งอ่ะแม่งพ่นหมึกใส่เราเราตาบอดเลยนะชิบหาย
อ่าแล้วไงต่อ
ไอ้สัตว์ไปแล้วไงดิก็พอตาเราบอดใช่ป่ะเราก็จะต้องร้องแบบวีดวีดเนี่ยทีเนี้ยม้าน้ำแม่งก็จะได้ยินเสียงเราเว้ยแล้วมันก็มาตามเสียงเรามาแดกเราดิไอ้สัตว์น่ากลัวเหี้ยอุ้ย
อ่า
แล้วไม่พอนะปลาโลมาแม่งตัวอย่างใหญ่แม่งยังแดกเลยเนี่ยไม่รู้ปลาวาฬปลาฉลามแม่งแดกเปล่าสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ
คือเราเป็นมด
แล้ว
เราไม่เล่นน้ำ
พี อาร์ Production.